สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ผ่าดวงเมืองปีหน้า การเมืองร้อนแรง ดั่งไฟสุมขอน เป็นเหตุวิบัติในประเทศ สยามประเทศปี 2566 ปีเถาะ เข้าสู่สภาพ มิกสัญญี การโคจรของดาวบาปเคราะห์ เป็นมูลอันจะเกิดความขับคับแก่ประเทศ คนดีไม่มีที่จะยืน หมดโอกาสการแสวงหาสันติภาพ เข้าสู่ยุคทมิฬ เป็นชนวนรัฐประหาร เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2565 นายโสรัจจะนวลอยู่ โหรชื่อดังฉายานอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวถึงดวงเมืองไทยปี 2566 ว่า การเมืองปีหน้า ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ดี เกิดการแตกแยก สามัคคี บางช่วงรวมกันก็เพื่อผลประโยชน์ จากช่วงนี้จะมีดาวราหู ดาวมฤตยู ยังเดินเข้าออกอยู่ และวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาดาวมฤตยู ย้ายเดินถอยหลังเข้าราศีพฤษภ และช่วงเดือนมีนาคม ขยับจากราศีพฤษภ ไม่เข้าราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีดวงเมือง ส่งผลด้านของการเมืองอะไรต่างๆ ค่อนข้างดุเดือด และดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีเมษในวันที่ 19 เมษายนปีหน้า ช่วงที่ดาวมฤตยูขยับช่วงเดือนมีนาคม เดือนเมษายนจะเกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายๆเรื่อง และดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรเข้าราศีกุม ดาวที่สำคัญมากๆ คือดาวราหู ย้ายราศีเข้าราศีมีน ที่สำคัญการพยากรณ์ปีเถาะปี 2566 ยังเป็นที่น่ามีเหตุการณ์หลายเรื่องที่รุนแรง จัดว่าเป็นปีแห่งมหาวิปโยค เป็นปีที่ค่อนข้างหนักมาก อันดับแรกๆดาวพฤหัสอันเป็นดาวฝ่ายธรรมะ หมายถึงยังอยู่ในภพมรณะ ในลัคนาเมือง กลายร่างเป็นอธรรม ดาวพฤหัสย้ายจากราศีมีน เข้ามาราศีเมษ มาทับกับลัคนาดวงเมือง ในวันที่ 19 เมษายน อยู่ร่วมกับดาวราหูด้วย ทำให้อาจจะเกิดอะไรขึ้น จากดาวธรรมะกลายเป็นดาวอธรรม บ่งถึงความยุติธรรมจะค่อยๆถูกกลืนหายไป ผู้มีอำนาจจะหลงระเริง ที่ได้มาด้วยการคอร์รัปชัน ข่มเหงผู้อื่น จะเป็นยุคอำนาจทมิฬ นำไปสู่ความไร้มนุษยธรรม ลุ่มหลงในอำนาจ ให้เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนต้องระมัดระวังไม่ให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินต่อไปได้เพราะอำนาจดวงดาว ที่ส่อต่อการหลุดพ้นก็ยังมีให้เห็นอยู่แต่เกือบลบเลือนเต็มที โหรดังยังทำนายอีกว่าในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวเสาร์ จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม และ พระราหูยังสถิตราศีเมษทับลัคนาเมืองเช่นนี้ ทำให้เห็นชัดว่า ถึงคราวชะตาเมืองกำลังตกต่ำ การแตกแยกโกรธเคือง ชิงชังของผู้คนเสนาบดีอาจมีเหตุอาเพศต่างๆเกิดขึ้น เกิดการจลาจล อาจจะเกิดการรัฐประหารบุคคลในเครื่องแบบแตกแยก แบ่งแยกเป็นสองฝ่าย ซึ่งเลือดไทยต้องไหลลินอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาเดือนเมษายนเป็นที่สังเกตว่า ประชาธิปไตยของคนไทย พบความประหลาดใจว่า ทำไมถึง มีเหตุการณ์อะไรหลายเรื่องประเดประดังเข้ามา เป็นที่ยืนยันให้เห็นถึงความเชื่อมโยงถึงความเสื่อมอำนาจของผู้นำ ทุกอย่างสำแดงให้เห็นถึงสภาวะการทางการเมืองอันตึงเครียด มีการเดินขบวนต่อต้านเพราะผลของการโคจรดวงดาวจากช่วงนี้ เห็นถึงความแตกแยกของบ้านเมืองต่อไปถึงปลายปีหน้า จนถึงปี 2567 หมอปลายเปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวังเป็นปีแห่งไฟ ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายกำลังเป็นที่น่าสนใจและตื่นเต้นกับคำทำนายดวงเมืองปี 2566 ของหมอปลายพรายกระซิบหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตรงกับที่หมอปลายได้ทำนายไว้หลายครั้งและล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกัน คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบในปี 2566 มีดังนี้ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนหรือไม่ จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตจำนวนมากในช่วงต้นปี 2566 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่น่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์วงเล็บที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ปี 67 เป็นปีแห่งไฟไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับจากทางเพจ Facebook โหนกระแสได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพดังนี้ครับ พลทหารตามหาแม่ 15 ปีสุดท้ายเจอตัวแต่ไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน 29 ธันวาคม 2565 ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังการพิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันตัวบุคคลกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่เสียชีวิต ที่พบเป็นรายที่ 21 คือพลทหารชลัดอ้อยทอง พลแตรเรือหลวงสุโขทัย แต่โชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อเจอแม่ที่พยายามตามหามา 15 ปีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แฟนสาวของพลทหารชลัด ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมกับรูปภาพของแฟนหนุ่ม พร้อมระบุข้อความว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องห่างกันแสนไกลแล้วนะ ไปเป็นเทวดาบนโน้นนะ หลับให้สบายนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขากับย่าส่วนแม่ที่เธอให้เขาตามหาเขาเจอแล้วนะ อยู่บนนู้นน่ะอย่าดื้อล่ะเขารักเธอนะ คนเก่งของเขา ในเบื้องต้นทราบว่าแม่ของพลทหารชลัดได้หายตัวไปเมื่อ15 ปีก่อนขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ผ่านมามีการตามหาตัวมาโดยตลอดกระทั่งล่าสุดกองทัพเรือได้ช่วยประสานจนพบแม่ของพลทหารชลัด เพื่อนำมาตรวจยืนยัน DNA แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องห่างกันไกลแสนไกล ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ผับ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนไว้ก่อนแล้วก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ผับชลบุรีโดยเป็นคำทำนายเตือนเหตุร้ายในช่วงครึ่งปีหลัง 2565 จากกรณีเกิดไฟไหม้ผับชลบุรีเมื่อ 4 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ เมื่อย้อนกลับไปดูคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เคยทำนายดวงครึ่งปีหลัง 2565 เตือนก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ผับชลบุรี Mountain B ว่าครึ่งปีหลังจะมีเหตุเกี่ยวกับน้ำและไฟ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ผับ ก่อนหน้านี้หมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนในช่วงครึ่งปีหลังว่าสิ่งที่กลัวคือเรื่องของน้ำไม่รู้ว่าน้ำอะไรจะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้วไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆที่ควันขโมงได้พอสมควรหรือโรงงานแต่ไม่ใช่พื้นที่ป่าเลยมองว่าเหมือนที่เล็กช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อยส่วนเรื่องของน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝนและน้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนองจะมาอีกปัญหาเดิมๆเลย ช่วงตุลาคมและพฤศจิกายนจะมีปัญหาการศึกษาการท่องเที่ยวที่คนจะเริ่มหันมาโทษการจัดการความปลอดภัยไม่ดี ถ้าท่านพูดเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของคน ไปเที่ยวหรือต่างชาติเข้ามาแล้วมีการเสียชีวิตหรือมีอะไรที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ที่เห็นอีกรอบคือเรื่องของเครื่องบิน ช่วงประมาณปลายปี การบินมีปัญหาเครื่องบินมีเหตุมีทีๆประมาณ 3-4 เรื่องทั้งในและนอกประเทศ